เธอ หัวใจกระดาษ
สำหรับการพับกระดาษรูปหัวใจนะครับ อุปกรณ์มีแค่อย่างเดียว จัดมา ดีมากไอ้หนู รีดให้เรียบก่อนนะครับ ขั้นตอนแรก จากมุมขวาครับ พับลงมา รีดให้เรียบ จากมุมซ้ายเช่นเดียวกัน จะออกเป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะ ขี้ออกก่อนใจเย็น ทำให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับผม กดลงไปตรงกลางครับ รีดสองข้าง โอเค จะออกมาในรูปแบบนี้ละทีนี้ จากนั้นพับสามเหลี่ยมตรงนี้ครับ ขึ้นมาครับ มุมซ้ายมุมขวาเช่นเดียวกัน กดลงไปครับ จากมุมนี้ครับ สี่เหลี่ยมมุมนี้พับขึ้นมา จนชนขอบตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยมพับลงไปครับ รูปแบบนี้แล้วนะครับผม จากนั้นมุมขอบครับ สอดเข้าไปตรงกลางสามเหลี่ยมที่เราพับลงมา ทั้งสองข้าง ขั้นตอนสุดท้ายครับ สามเหลี่ยมสองคนพับเฉียงลงมาอย่างนี้ครับ กดลงไปให้แน่นครับ ด้านหน้าจะออกมาเป็นรูปหัวใจครับ
เธอหัวใจกระดาษ เบาๆก็ขาด เบาๆก็ปลิว